วิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรามางานอะไรคะคุณไผ่
มางานโอบกอดครับ
มางานกกอกโมแมนมาเอางานเสาลงหลุมดิล่ะ
งาน เสาลงหลุม
เออ
แม่นบ่
แม่นค่ะ วันนี้พวก
หลุมถาเสาหรือเสาถาหลุม
ทั้งสองค่ะ
มางานแต่งครับ
มางานแต่งนะคะหลานสาว
ของหลานสาวครับลูกสาวของน้องแขกของเฮียสมชายที่ เป็นอ้ายฮักเอื้อยฮัก
แมนค่ะที่ผมเคารพแล้วกัน แมนค่ะ วันนี้ก็แสดงความยินดีกับพี่สาวเนาะกับพี่ชายเนาะ
แต่วันนี้ผมอยู่บ่เคยแต่งแบบนี้จักเทื่อ
โอ้
มาฮอดแล้ว
แต่รอได้รอได้ รอพี่กันนึกว่าป้า
ผมแบบวิ่งแห้งเลยครับอย่างพุ่งมันออกก็ต้องแก้ไว้ตลอด
คือแห้งคือแห้งเลยมากแห้ง สุดนี่แบบสุดยอดเลยเอาเศร้าบ่
เศร้ามากเลย เศร้าจริง
โอ้ยแห้งแห้งเด้อ
จังได๋
ไปตัดไปเด้อนี่คือแห้ง มันหามือใดได้มีโอกาสได้ไปงานแต่งพี่ดอกอ้อได้นี่
โอ้ยจักสิได้เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวยามใดครับพี่
นั่นล่ะจะไปสิได้แต่งก่อนไผนะคะตอนนี้
เจ้าสิแต่งอายุเท่าไหร่
จังหวะนี้เดียว
เจ้าสิค่อยค้ำไม่เท่าไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวหุ่นบ่
สงสัยน้องหลาอ่ะฝากด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้พวกเรามางานแต่งนะคะ หลานสาวก็ดีใจน้องหลานเนาะ
ได้ครับ บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ